สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดตความคืบหน้าของโปรแกรมคลินิกนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการล็อกอินเข้าไปก่อน ล็อกอินเข้าไปก็จะพบหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมเนาะ หน้า Home ยังไม่เสร็จนะครับ หน้าลงทะเบียนก็ยังไม่เสร็จ ก็ในส่วนนี้ทำเพิ่งทำในส่วนของ Doctor Room นะครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ อ่า ตรงนี้ส่วนที่จะความคืบหน้าก็คือทำใบรับรองแพทย์นะครับ ในการปริ้นนะครับก็จะมีอยู่หลายส่วนนะครับปริ้นใบเสร็จรับเงินเนาะ เราสามารถที่จะติ๊กได้ว่าเรารับเงินผ่านช่องทางไหนนะครับ ถ้าเป็นเงินสดดูภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็นเงินสดเนาะ ถ้าเราติ๊กผ่านพร้อมเพย์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพร้อมเพย์โอนบัญชีนะครับ ก็จะขึ้นว่าโอนบัญชีเนาะ ในส่วนของอังกฤษนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะโอเคทีนี้ในส่วนของใบรับรองแพทย์ห้าโรคนะครับสอง สาม สี่นะครับ แล้วก็มีโรค ก็สามารถที่จะติ๊กได้ ถ้ามีโรคประจำตัวก็พิมพ์เข้าไปเนาะก็ติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็ระบุนะครับ เลือกภาษาไทยเนาะ ติ๊กก็จะขึ้นมาที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับ ถ้าเราเลือกภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเช่นเดียวกันเนาะ เราไม่ติ๊กเนาะ เราเอาออกนะครับ ตรงนี้ก็ลบออกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปกตินะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีโรคนะครับ แต่เราไม่มีโรคนะครับ ตรงนี้ก็จะมีขับขี่นะครับ ก็คล้ายๆกันเนาะ เราสามารถที่จะระบุตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็คล้ายๆกันเนาะส่วนใบรับรองแพทย์ป่วยนะครับ ก็จะใส่ความเห็นเข้าไปที่ลาเนาะครับที่ลานะครับเราเลือกตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาถึง ยี่สิบสอง อ๋ออันนี้ผิด อันนี้ยังผิดนะครับ เดี๋ยวต้องไปแก้ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ต้องไป convert อีกนะครับ ก็ใบส่งตัวนะครับยังไม่เสร็จ โอ พี ดี card ก็ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ก็ ความคืบหน้าก็ประมาณนี้ เสร็จอันอื่นก็จะเป็นเรื่องของปฏิทินนะครับ การให้ ปฏิทินของคลินิกเนาะแล้วก็แดชบอร์ดนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสต็อกยาและเวชภัณฑ์นะครับ เวลาเรา จ่ายยาเข้าไปในรายการ นี้เนาะเราจ่ายยาเข้าไป เพิ่ม นะครับ วิธีใช้ อ๋อ จะให้มันปรับสต็อกตรงนี้ด้วยนะครับ จะใช้เวลาอยู่ นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ใช้งานเสร็จแล้วก็สามารถที่จะล็อกเอาท์ได้ สู่หน้านี้นะครับ เช็ค error นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ